สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิดภาพแรกคลอดสามพี่น้องลูกชมพู่น็อตเทียบกันชัดๆน่ารักน่าเอ็นดูนึกว่าแฝดสาม ทำเอาโลกโซเชียลตื่นเต้นกันใหญ่ในที่สุดก็ได้เห็นหน้าของน้องเอบิเกลหรือน้องเกลลูกสาวสุดน่ารักของคุณแม่ซุปตาลูกสามชมพู่อารยาและคุณพ่อลูกสามน็อตวิสรุตที่เพิ่งลืมตาดูโลกเมื่อวันที่สามสิบมีนาคมหกห้าเรียกว่าน่ารักน่าชังแก้มย้อยขาวจั๊วจมูกโด่งจิ้มลิ้มมากส่วนผสมที่ลงตัวของพ่อน็อตแม่ชมแถมหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแฝดพี่ยุชัดๆหน้าเหมือนพี่ยุมากล่าสุดทางเพจ Thunder and Storm Official เผยภาพแรกคลอดของสามพี่น้องพี่ชายฝาแฝดพี่สายฟ้าพายุและน้องสาวคนเล็กเอบิเกลลูกๆของคุณแม่ชมพู่กับพ่อน็อตเทียบให้ดูกันชัดๆเรียกว่าน่ารักน่าเอ็นดูทุกคนเลยเหมือนกันมากทั้งสามคนพี่น้องนึกว่าแฝดสามเลยทีเดียวแถมทั้งเพจดังกล่าวเทียบภาพระหว่างพายุกับน้องเอบิเกลที่หลายคนบอกเหมือนพี่ยุมากในโมเมนต์สุดน่ารักขณะที่ทั้งคู่กำลังนอนหลับฝันดีเหมือนกันทำเอาหลายคนยืนยันเหมือนเดิมทั้งดวงตาจมูกปากแก้มยุ้ยน่ารักมากเหมือนพี่ยุแฝดคนละรุ่นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ